สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเรือทอง เรือทองปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อตี๋เสกนะครับผมเป็นวัตถุมงคลที่แปลกๆนะครับ มีรูปลักษณ์ที่แปลกดีนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นหลวงปู่กีวัดหูช้าง หลวงปู่กีนั่นก็เป็น นะครับเป็นน้าแล้วก็เป็น อาจารย์ของหลวงพ่อตี๋ด้วยนะครับผม นั่นก็สืบถ่ายนะครับพุทธคมมาจากวัดประดู่ทรงธรรม นะครับอยุธยานะครับผม วัดประดู่วัดประดู่ในทรงธรรมอยุธยานะครับชื่อของหลวงหลวงปู่กีแล้วสลักที่ ที่ หินนะครับแผ่นหินอ่อนที่วัดนู่นเลยนะครับ วัดประดู่ในทรงธรรมนะครับอยุธยา นะครับที่ป้ายก็เขียนว่าเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมานะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี นะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อตี๋นะครับเรียกทรัพย์ดีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นขุนแผนพายมหาพูดหรือวัตถุมงคลอื่นๆนะครับก็เป็นวัตถุมงคลที่เรียกทรัพย์ให้โชค นะก็มีสายสำหรับห้อยแขวนได้นะ แขวนในร้านหรือว่าตั้งไว้ในตู้กระจก นะครับหรือคนขายออนไลน์ก็แขวนไว้ในห้องนะครับเป็นสิ่งที่ ช่วยกำลังใจ นะครับผมเช่ามาจากวัดหลายปีนะวัดหูช้าง นะครับ น่าจะประมาณสักปี ห้าเก้านะ น่าจะประมาณปีห้าเก้าปัจจุบันหกแปดน่าจะประมาณเก้าปีแล้ว พอดีเก็บไว้ ไม่ ไม่ได้ออกมาเลยนะครับ เพิ่งอยู่ในซอง ก็เลยเอ๊ะเอามาโชว์โพสต์ก็แปลกดีนะเป็น วัตถุมงคลเครื่องรางอีกแบบหนึ่งนะครับของวัดหูช้าง นะครับ <coughs> สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ รายการนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีครับ ยังไงขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ หลวงพ่อตี๋เนี่ยท่านก็เป็นเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับ พอดีผมไม่ทันหลวงปู่กีทันแต่หลวงพ่อตี๋นะครับ เวลาเราจะไปถวายของท่าน อย่างเช่น สังฆทานอะไรต่างๆบางทีอธิษฐานในใจท่านก็จะนั่งรอนะครับ ท่านก็นั่งรอนะครับ มีครั้งนึงเคยพาแม่ไป เด็กบอกอ๋อท่านหลับไปแล้ว ท่านท่านจะ จำวัดอยู่กับกุฏิอยู่ข้างบนนะ แต่พออธิษฐานทักคู่ท่านก็ลงมานะครับ หรือว่า ช่วงที่ นะครับ ผม จะไปบวชที่วัดบวรท่านก็ผมก็ไปบอกก็เอาวัตถุมงคลใหญ่ให้ท่านจานะไปเช่าวัตถุมงคลที่วัดหูช้าง แล้วก็ไปยืนรอท่านก็ฉันข้าว เพลนนะฮะ ก็มีข้าวต้มนิดๆหน่อยๆแล้วก็ หมูหยองตามภาษาคนสูงวัย นะครับ ท่านก็เรียกรีบเรียกให้มาจานนะฮะ มีเมตตาสูงมาก ทานเสร็จแล้วขอตัวไป ตอนหลังก็ยังเอารูปพระอุปัชฌาย์ที่วัดบวรให้ท่านดู ท่านรู้จักกันนะ เป็นสามีกระทำกัน เป็นเพื่อนกันนะฮะ หลวงพ่อตี๋นะครับ ถ้าสัมผัสกับท่านเยอะๆจะรู้นะครับ ท่านเป็นพระเรียบๆง่ายๆ แต่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัตถุมงคลท่านคล้องคอและสบายใจ นะครับ ป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับ เป็นที่ทราบกันดี วัตถุมงคลบางรุ่นท่านก็จานแผ่นทองแล้วก็ทองไม่ละลายก็มี นะครับ คนที่เป็นศิษย์สายนี้จะทราบกันดีนะฮะ นะ โอเคนะครับ รายการนี้ นะครับ ถ้าไงสนใจติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ